รู้สึกดีหรือไม่ที่ถูกดึงหางอะฮะ อย่านะเชียนฮวง ข้าถามว่ารู้สึกดีหรือไม่ ไม่เลย รู้สึกดีหรือไม่ อ๋อ
เอ๊ะ ครั้งแรกเลยที่ได้เห็นเชียนฮวงโกรธขนาดนี้ บ้าไปแล้ว เชียนฮวงบ้าไปแล้วเหรอ เชียนฮวง หยุดเถอะ พอได้แล้ว
แบบนี้เป็นยังไง ข้าบอกแล้วว่าอย่าให้เขาเสียใจภายหลังที่ไม่ได้ตายในแม่น้ำ
อย่าฆ่าเขาเลย เราต้องสอบปากคำเขาอีกนะ
สอบปากคำอย่างนั้นเหรอ ต้องสอบปากคำอะไรเขาอีกล่ะ ทรยศต่อเผ่าและยังทำลายเจ้าอีก ออกตัวนี้ควรถูกฆ่าทิ้งทันทีนะ
เออ เขาได้ตายแน่ แต่ฉันยังมีบางสิ่งที่ต้องยืนยัน
เจ้าต้องการยืนยันอะไรเหรอ อ๋อ
พาเขากลับไปที่เผ่าเพื่อคุยกันเถอะ พูดที่นี่ฉันกังวลว่าจะแหวกหญ้าให้งูตื่นซะเปล่า
แหวกหญ้าให้งูตื่นเหรอ เหมือนว่าข้าจะเข้าใจนิดหน่อยนะ เช่นนั้นเรากลับกันก่อนเถอะ
ๆเอ๊ะ
นิ้วเจ้าได้รับบาดเจ็บ ต้องรีบกลับไปบอกกับทุกคน
เออ บอกกับทุกคนอย่างนั้นเหรอ ต้องประชุมอีกหรือเปล่า เชียนฮวง อย่าบอกทุกคนเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของฉันได้ไหม
แต่ว่าทุกคนเป็นห่วงเจ้า มันจะไม่ดีที่จะไม่บอกพวกเขา
ฉันอยากให้ทุกคนปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นคนธรรมดา ไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกันเพราะฉันอีก ฉันไม่อยากให้เชียนฮวงถูกทุกคนกล่าวหา
เห็นชัดอยู่ว่าข้าไม่ได้ปกป้องเจ้าให้ดี ทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บ แต่เจ้ากลับคิดเพื่อข้า จี้โม่ ทำไมเจ้าถึงดีขนาดนี้นะ
เออ เพราะนายดีกับฉัน นายเป็นคนดียังไงล่ะ
จี้โม่เจ้าพูดอะไรนะ เข้าใกล้
อ่า ฉันบอกว่าเรารีบกลับกันก่อนเถอะ
กอดข้าแน่นๆล่ะ